เป็นตัวอย่างโอเคสวัสดีครับใครที่อยากเล่นแนวนี้นะครับก็ คือเคยลองแล้ว มือขวากับมือซ้าย มันไปด้วยกันไม่ได้นะครับคือถ้าจะมาเล่นเลยอ่ะยังไงมันก็ไปด้วยกันไม่ได้หรอกนะครับมันจะงงไปหมดเลยเราต้องปูพื้นฐานก่อนเราต้องสร้างแบบฝึกหัดขึ้นมาก่อนอ่ะอย่างวันนี้ผมสร้างแบบฝึกหัดขึ้นมาให้1ตัวนะครับก็ มันถ้าเกิดว่าไม่เคยเล่นมันจะกระท่อนกระแท่นหน่อยแต่ยังไงมันก็ต้องฝึกให้มือซ้ายกับมือขวา มันสัมพันธ์กันนะ ก็เดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกันเอาเป็นตัวแรกก่อนมันจะมีไล่ระดับไปสัก1 2 3นะเอาตัวที่1ก่อนยังไงก็ต้องผ่านมันนะไม่อยากให้ข้ามเลยถ้าใครอยากจะเล่นแนวนี้ยังไงก็ต้องเล่นตัวนี้ให้ได้นะครับ อยากให้เล่นให้ได้มันจะได้ต่อยอดง่ายนะมันจะได้รู้จักกันไอ้มือ2มือเนี้ยมันจะได้รู้จักกันนะครับ โอเคผมจะเล่นเป็น E major นะเป็น E ตัวใน ขออภัยด้วยที่เอากีตาร์ไม่มี dot ตรงนี้มาพอดีผมมี dot ข้างบนก็ลองดูแล้วกันมันเป็น E นี้ แล้วก็ C sharp minor แล้วก็ A ตัวนี้เปิดนะ แล้วก็ B ผมจะเล่นแค่4คอร์ดบนอยู่เท่านี้นะครับแบบฝึกหัดสร้างตัวนี้มันสะดวกดีนะเพราะมันเปิดสายได้ โอเคก็ ย่ำตรงนี้ใช้วิธีการ บางอารมณ์ทุบไปก็ได้บางอารมณ์ก็ต้องอย่างนี้นะ อย่างนี้บางอารมณ์ก็อย่างนี้บางอารมณ์ก็ทุบบ้างก็ได้มันจะสนุกนะครับก็ ผมจะใช้กัน ดึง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  นึกออกไหม นึกออกไหม <laughs> ใช้ปากช่วยโอเคก็ เขาเรียกว่าไงแบบฝึกหัดตัวที่1ใช้การแค่ย่ำก่อนกระเดื่องก่อน ช้าๆนะ ตัวแรกกรีดสายด้วยเลยก็ได้คืออยากให้กรีดสายด้วยเลยเวลาฝึกซ้อมมันจะ ได้สนุกนะครับมันไม่แห้งเกินไป เราจับเป็นฟอร์มคอร์ดไปเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดพี่ๆฝึกช้ามากอ่ะบางทีจังหวะมันจะจับไม่ถูกแนะนำว่า ลองฝืนด้วยความเร็วระดับหนึ่งไม่ได้เร็วแบบ อะไรเลยแต่ว่า ถ้าเกิดมันงงมันไม่เข้าใจในจังหวะที่เราฝึกช้าๆลองเพิ่มความเร็วขึ้นมา มันจะง่ายขึ้นนะส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวผมนะแต่ว่าถ้าใครถนัดช้าอันนี้แล้วแต่ โอเคตัวแรกเคาะอย่างเดียวผ่านไปแล้วทีนี้เอา snare มาด้วยเอานิ้วโป้งใส่เข้ามา ลองดูนะ นึกออกไหม ฝึกช้าๆก่อนนะ แต่อยากให้ใช้นิ้วโป้งว่ะเอาเป็นว่าแล้วแต่ถนัดแล้วกันจะนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้ก็ได้เพราะบางอารมณ์ผมก็ใช้นิ้วชี้โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็สมมุติว่าโอเคถ้า2อย่างตัวเนี้ยพี่ๆเพื่อนๆคล่องแล้วนะ พอคล่องแล้วถ้ายังไม่คล่องก็ไปก่อน stop หยุดคลิปไปแค่นี้ก่อนไปเอาแค่นี้ก่อนไปนั่งงมคนเดียวเลยนะเอาแค่นี้ก่อน ก็ยังไม่ต้องฝึกต่อก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าคล่องแล้วไม่อ้าวแล้วไปไงต่อล่ะก็ลอง มือนี้มันว่างเยอะเลยนะครับ แหมผมช้าๆผมก็ไม่ถนัดแต่ไม่เป็นไรนะแต่ผมจะพยายาม เอาใหม่นะเราพอเวลาเดี๋ยวพูดถึงว่าไอ้2ตัวเมื่อกี้เราได้แล้วนะอันนี้ในเคสที่อยากต่อยอดก็ผมจะสาธิตว่าพอเวลานิ้วเราว่างเราก็ใส่โน้ตไปใส่สายไหนก็ได้นะ ถ้าสังเกตว่าเราจะคุมเมโลดี้หลักเขาไว้ดึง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  ถ้าเกิดรู้สึกว่าเล่นไปแล้วอ้าวเวรกรรมเมโลดี้หลักหายแสดงว่าเรายังสับสนอยู่ถ้าเราเล่นแล้วรู้สึกว่าเราสามารถใส่อะไรก็ได้สามารถใส่โน้ตอะไรเพิ่มก็ได้แล้วเมโลดี้หลักยังอยู่ทีนี้สนุกบอกให้ แสดงว่าพี่ๆเพื่อนๆอ่ะสำเร็จแล้วนะส่วนผมยังไม่สำเร็จผมก็ยังฝึกอยู่ ในทางอย่างบางอย่างผมก็ยังฝึกอยู่นะ <coughs> ก็ มันยากนะครับสมมุติว่าเฮ้ยเทพว่ะเราได้แล้วเก่งแล้วจะมั่วแค่ไหนเมโลดี้หลักก็ยังอยู่จะใส่อะไรขนาดไหนเมโลดี้หลักก็ยังอยู่ทีนี้สนุกบอกให้ใส่เพลงอะไรก็ได้ โอเค มันแค่ตัวอย่างเนาะก็ไม่เป็นไรเท่ากับว่ามันจะมีประมาณ3 step นะ1กับ2อันที่3ก็ เอา โอเค ผมบอกว่าตัวนี้ผมว่ามันมีประโยชน์มากๆที่สุดในโลกเลย แก้ปัญหามือซ้ายกับมือขวามันไม่ยอมไปด้วยกันได้ช้าๆก่อนก็ได้นะหรือว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าช้าไปแล้วมันไม่เข้าใจเพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งมันอาจจะช่วยขึ้นได้นะครับ โอเคก็ถ้ามันดูแล้วมันมีประโยชน์อยากแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆก็ฝากด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำให้ดูอีกนะก็เวลาไลฟ์สดอะไรเงี้ยคนก็ถามมาเยอะเลยเล่นอย่างเงี้ยมันเล่นยังไงนะครับคือถ้าอยู่ดีจะมาเล่นเลยอ่ะมันเล่นไม่ได้หรอกจริงๆแล้วมันก็มีคนที่เล่นได้แต่ว่าเขาจะต้องมีพื้นฐานที่ปึกมากๆเลยเนาะอยากเล่นก็เล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นเลยยังไงมันก็ต้องมีแบบฝึกหัดก่อนเหมือนเราเรียนกอไก่ขอไข่ขอขวดอ่ะ ยังไงมันก็ต้องผ่านแบบฝึกหัดไปก่อนถ้าเรารู้สึกว่าเห็นแล้วท้อ ไม่ได้หรอกผ่านไม่ได้หรอกแบบฝึกหัดยังยากเลยมันก็เล่นไม่ได้หรอกเนาะยังไงก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับถ้าเกิดแบบถึงจะไปเรียนให้ครูเก่งแค่ไหน ครูแบบระดับ เขาเรียกว่าไง ระดับโลกแชมป์โลกแค่ไหนแต่ตัวเอง ยังเดี๋ยวตัวผู้เล่นอ่ะยัง ไม่มีความอดทนและไม่มีความตั้งใจอ่ะยังไงมันก็ไม่ได้นะ เท่ากับว่า ไม่ครูดีไม่จำเป็นมันก็จำเป็นแต่ว่าถ้าอยากเราไม่อยากเรียนอย่างเงี้ยเราต้องอดทนนะครับเราต้องฝึกด้วยตัวเองตั้งใจนะครับบางทีมันปวดหัวจนเครียดเลยก็มีนะบางทีผมไม่ได้เก่งนะแต่ว่าผมว่าผมพอถ่ายทอดได้ก็แบ่งๆกันนะครับแบ่งๆความลับมันไม่ใช่ความลับหรอกแบ่งๆเทคนิคดีๆแล้วกันในสไตล์ผมแล้วกันเนาะ โอเคฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยสวัสดีครับ